จะมีทรัพย์มากทำอย่างไร พระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ที่ให้ ข้าวน้ำผ้ายวดยาน ระเบียบของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟแก่สมณะหรือพราหมณ์ นะ จะสูงศักดิ์ทำอย่างไร เช่นละความตระหนี่ นะจะได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่ หรือไม่เกียจกันตัดรอนผู้ที่เขาเคารพนับถือกราบไหว้บูชาสมณะหรือพราหมณ์ พระองค์รู้อีกว่าการให้ทานอย่างไรจึงเป็นอริยบุคคล เช่น ต้องวางจิตละความตระหนี่ ถ้าเราให้ทานโดยการหวังผลมีจิตผูกพันในผลมุ่งการสั่งสม คิดว่าเราตายไปจักได้เสวยผลของทานนี้ อันนี้ยังไม่พ้นอบายทุกติวินิบาตนรก ตายไปแล้วไปเป็นเทวดาจริง แต่ตายจากเทวดาแล้วก็ไปสู่อบายทุกติวินิบาตนรกต่อ หรือคิดว่าให้ทานเป็นการดี หรือคิดว่าทำตามประเพณีปู่ย่าตายาย หรือคิดว่า ให้เพื่อความปลื้มใจปิติใจสมนัตใจ นะ การวางจิตแบบนี้จะไม่ได้อริยบุคคล ต้องวางจิตละความตระหนี่ เนี่ยพระศาสดาจะทราบหมดเลยว่า ทำอะไรในทางโลกแล้วจะให้เราสำเร็จสมปรารถนา ตรัสบอกไว้หมด